เริ่มต้นที่จิต จิตของพวกเราคือธรรมชาติที่เป็นพระนิพพาน เป็นอรหัตผล เป็นธรรมชาติที่ไม่ต้องอาศัยการปรุงแต่ง จากจิตตสังขาร ไม่ได้อาศัยความคิด ในการทำความเข้าใจในการปรุงแต่งอะไรอะไรเลย จิตเป็นธรรมชาติที่พ้นไปจากการปรุงแต่ง อยู่เหนือการปรุงแต่ง การปรุงแต่งมันเกิดขึ้นมาได้จากจิตนี่แหละ จิตนี่เป็นเหมือนต้นกำเนิด จิตเป็นธรรมชาติที่มันว่างไปจากการปรุงแต่ง มันไม่ใช่ว่าว่างไม่มีอะไร คือมันอยู่เหนือการปรุงแต่ง มันไม่มีกิริยา ไม่มีอาการ ไม่มีสภาวะ ไม่อะไรอะไรเลย พูดอะไรก็ไม่ได้ด้วย อธิบายถึงธรรมชาตินี้ยังไม่ได้เลย ธรรมชาตินี้นี่แหละคือพระนิพพาน คืออรหัตผล พวกเรามีกันเรียบร้อยแล้ว พวกเราทุกคนล้วนเป็นอรหัตผลกันทุกคน ดวงจิตทุกดวงในสามแดนโลกธาตุ ล้วนเป็นพระนิพพานเป็นอรหัตผลกันทุกดวงจิตเลย ไม่ว่าจะอยู่ในหม้อนรก ไม่ว่าจะอยู่ในอบายภพภูมิใด ไม่ว่าจะอยู่ในเทวโลกพรหมโลก จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ดวงจิตทุกดวงล้วนแล้วแต่ประภัสสรอยู่เรียบร้อย บริบูรณ์อยู่เรียบร้อยแล้ว บุญกุศลใดๆไม่สามารถอาศัยอยู่ในธรรมชาตินี้ได้ อกุศลทั้งหลายก็ไม่สามารถอาศัยอยู่ในธรรมชาตินี้ได้ ทั้งกุศลและอกุศล มันเป็นเพียงการปรุงแต่งของจิตตสังขาร ไม่ใช่จิต จิตเป็นธรรมชาติที่อยู่เหนือการปรุงแต่งทั้งปวง มันพ้นไปจากการปรุงแต่งทั้งปวง พูดไม่ได้ ที่หลวงพี่กำลังเอาภาษามนุษย์มาพูดให้พวกเราเข้าใจนี้ นี่ก็เป็นจิตตสังขารที่หลวงพี่ปรุงมันขึ้นมา คิดมันขึ้นมาตามสัญญา ดึงมันขึ้นมามาพูดมาอธิบายให้พวกเราได้เข้าใจสิ่งที่พูดไม่ได้ อธิบายไม่ได้ อ่าฟังไปเรื่อยๆนะ ฟังแล้วอาจจะเข้าใจยาก ฟังดีๆเข้าใจให้ได้ หลวงพี่จะพยายามพูดให้มันกว้างขวางพิสดารไป เพราะจริงๆแล้วพูดสั้นๆนิดเดียวให้พวกเราเข้าใจ พวกเราจะยังกันไม่ได้นั่นเอง หลวงพี่ต้องพูดเยอะๆนิดนึง ต้องพยายามพูดไปให้มันกว้างขวางนิดนึง เพื่อจะตะล่อมตะล่อมลง ซึ่งแก่นจริงๆ พยายามเข้าใจให้ได้ อ่ะ ต่อ